Hot Sport สวัสดีครับ ค่ำคืนวันศุกร์ที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์พบกับฟูแล่มบอลคู่นี้นะครับ จะเตะกันที่สนามกีฬาซิตี้กราวด์เวลาตีสองตรงเป็นต้นไป และก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์กับทางทีมงานนะครับ แอดมินก็ขอฝากกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับทัศนฟุตบอล และข่าวสารฟุตบอลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านลิงก์กลุ่มใต้คลิปนี้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดย แอท Hotspot แหล่งรวมพลของคนคอบอลตามไลน์แอดมุมขวาบนที่ท่านเห็นเลยนะครับ สวรรค์ของนักลงทุนพร้อมระบบสมัครสมาชิกด้วยระบบอัตโนมัติ และกิจกรรมดีๆ ที่มีให้ท่านทุกวัน อย่าลืมนะครับ ตามไลน์แอดที่ท่านเห็นแอด Hotspot เท่านั้นพลพรรคเจ้าป่าเวลานี้รั้งรองอันดับบ๊วยของตารางคะแนนมีอยู่ สี่ แต้มเท่านั้น ผลงานตั้งแต่เปิดซีซั่นไม่เอาดีเสียเลย ลงเตะไป หก นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ เกมล่าสุดก็แพ้ในบ้านตัวเองให้กับบอร์นมัธสองประตูต่อสามแบบไม่น่าเชื่อ ทั้งที่นำไปก่อนทั้ง สอง ลูกนะครับ สภาพทีมก่อนลงฟาดแข้งในแมตช์นี้ทีมจะยังไม่ได้ใช้งานโอเลลมองกาล่าโอมาริชาร์ดกับมูซานิคาอาเต้สามนักเตะที่บาดเจ็บค้างก่อนอยู่หน้านี้แล้ว ส่วนแกนหลักคนอื่นนะครับไม่มีรายงานบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมจัดชุดใหญ่ลงสนามได้เลย คาดว่าสตีฟคูเปอร์กุนซือของทีมจะจัดทัพด้วยการส่งเบนเนนจอนสันกับไตโวอโวนิยี่เป็นคู่กองหน้าเป้านะครับ และมีเจสซี่ลินการ์ดรวมทั้งมอร์แกนกิฟไว้เป็นตัวทำเกมรุกให้กับทีม ขณะที่แนวรับใช้งานมอร์แกนโจวอลเลเลนานโลดี้และเนโกวิลเลียม ยังคงลงประจำการเหมือนเดิมนะครับ ทางด้านทัพเจ้าสัวน้อยเวลานี้มีอยู่ แปด แต้มรั้งอันดับที่ สิบ ของตารางคะแนนฟอร์มการเล่นที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าใช้ได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับลงเตะ หก นัดชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ สอง นัดล่าสุดบุกไปพ่ายให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อสองทว่าลูกเกมถือว่าสู้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ความพร้อมของทีมในเกมนี้จะไม่มีแอนโทนีโรบินสันแนวรับตัวเก่งที่ได้รับบาดเจ็บ เช่นเดียวกับแฮร์รี่วิลสันและมานอร์โซโลมอนที่เดี้ยงอยู่ก่อนหน้านี้นานแล้ว นอกนั้นพร้อมลงสนามกันทุกคน เกมนี้มาโกซินวาเทนเนอร์ของทีมจะส่งอเล็กซานดรามิโตวิชที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงลงล่าตะข่ายเช่นเดิม ส่วนอันเดสเปเรล่านิสเคนเคบาโนรวมทั้งเจ้าปาลินยาจะเป็นตัวขับเคลื่อนในแดนกลางนะครับ ขณะที่แนวรับจะใช้งานโตชิน อาดาราบีโอโยกับทีมลีมเป็นแกนหลักนั่นเองนะครับ เจ้าถิ่นผลงานไม่ดีเอาเสียเลยจนหล่นมาอยู่รองบ๊วย เกมนี้ได้เล่นในถิ่นของตัวเองก็หวังว่าจะคว้าชัยชนะให้ได้ ส่วนทางด้านทีมเยือนฟอร์มการเล่นถือว่าใช้ได้เลยจนทีมมาอยู่กลางตารางในเวลานี้ บุกมาเล่นเกมนี้ก็ต้องการคว้า สาม แต้มกลับออกไปให้ได้เช่นกันนะครับ หากเปรียบเทียบศักยภาพทีมโดยรวมตัวนักเตะและฟอร์มการเล่นแล้ว ฝั่งฟูแล่มดูน่าจะมีภาษีมากกว่า แม้จะบุกมาเป็นทีมเยือนก็ตาม ก็ไม่เสียเปรียบเท่าไหร่นะครับ จะเป็นฝั่งฟอเรสต์มากกว่าที่จะเล่นด้วยความกดดันเพราะต้องการชัยชนะเท่านั้น แถมกองหลังก็มีปัญหานะครับ มาเจอกับกองหน้าคมๆอย่างมิโตวิชที่กำลังมั่นใจสุดๆในเวลานี้ดูแล้วน่าจะโดนแน่นอนนะครับ เกมนี้ยังมั่นใจทัพเจ้าสัวน้อยมีทีเด็ดมากกว่า น่าจะบุกมาเฉือนเอาชนะพลพรรคทัพเจ้าป่าได้แบบหวุดหวิดคว้า สาม แต้มกลับบ้านได้สมใจนะครับ และผลสกอร์ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้นะครับน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์พ่ายให้กับฟูแล่มด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อสอง ฟันธงครับผม และเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นกับ สอง คู่นี้ยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกับแอดหน่อยนะครับ และก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน Hot Sport ด้วยนะครับ และส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับ สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ